สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีมีนกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีมีนนั้นถือเป็นราศีปลายธาตุน้ำนะคะ มีดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้นชอบการเรียนรู้ค่ะ มีสติปัญญาดีนะคะ มีความเฉลียวฉลาด มีหลักการและเหตุผลที่ดี ปรับตัวเป็นค่ะ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโลกธาตุโลกธรรมสูง อยู่เป็นในทุกสถานการณ์นะคะ สามารถทำตัวแบบเข้าเมืองตาหลิ่ว หลิ่วตาตามได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ รักความเจริญก้าวหน้า มีความเป็นครูบาอาจารย์อยู่ในตัวเองสูงนะคะ ชอบสั่งชอบสอนค่ะ ชอบให้ความรู้กับผู้อื่น เป็นนักคิดนักวางแผน ทำอะไรนั้นมักมีหลักการค่ะ มีความโอบอ้อมอารีสูง ชอบช่วยเหลือคนค่ะ จิตใจดีมีเมตตา ชอบบุญทานการกุศลนะคะ และยังชอบในเรื่องของการถือศีลปฏิบัติธรรม การสวดมนต์นั่งสมาธิ มีโลกส่วนตัวสูงอีกด้วยนะคะ มี sixth sense ดีค่ะ เป็นคนที่คาดการอะไรล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำนะคะ ฝันแม่นค่ะ ชอบศึกษาค้นคว้าในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับ เช่น โหราศาสตร์ เวทมนต์คาถา ไสยศาสตร์ ดาราศาสตร์ ความลับในกาแล็กซี่ หรือสิ่งชีวิตที่มีอยู่นอกโลกค่ะ กริยามารยาทมักเรียบร้อยงดงามนะคะ เข้าผู้หลักผู้ใหญ่เก่ง หากเปรียบเทียบกับบุคคลก็มักจะเปรียบเทียบกับกลุ่มคนประเภทครูบาอาจารย์ ผู้พิพากษา นักกฎหมาย แพทย์ พระสงฆ์ นักบวช หรือว่านักปรัชญาค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ท่านสามารถนำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอน และจังหวัดที่เกิด เข้าไปผูกดวงวางลัคนาได้ฟรีที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอท คอม ค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งการทำนายดวงนี้นะคะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสติปัญญา เป็นดาวประจำตัวแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมีนนะคะ ยังคงเดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนี้หมายถึงความมั่นคงค่ะ หมายถึงความเจริญเติบโต ความก้าวหน้า จึงส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้นมีความเติบโต มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน รวมถึงจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในวงการงาน หรือว่าจากหัวหน้างานของตนเป็นอย่างดีค่ะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไป และอยู่ยาวๆไปโดยประมาณ สี่ เดือนครึ่งค่ะ โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ ดาวพฤหัสบดีเดินจรเข้าเรือนลาภะของชาวราศีมีนค่ะ และเดินจรเป็น สิบเอ็ด กับดวงชะตานะคะ ได้สิงหเกณฑ์ค่ะ ซึ่งเกณฑ์สิงหเกณฑ์นี้ถือเป็นเกณฑ์ที่ส่งเสริมดวงชะตานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนนั้นจะได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คนที่อยู่รอบตัวมากขึ้นค่ะ ท่านจะมีสภาวะของความเป็นผู้นำเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย อีกทั้งตัวท่านเองนั้นยังเปรียบเสมือนเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ อันจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ รายได้ ทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภค่ะ ชีวิตของชาวราศีมีนนั้นในช่วงสี่เดือนครึ่งถัดจากนี้ไปนะคะ จะดูดีขึ้น หรูหราขึ้น มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ อาจหมายถึงการซื้อบ้าน ซื้อที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะ ซื้อเครื่องประดับที่ถูกอกถูกใจ หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่มีมูลค่าเป็นต้นค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของกิจกรรมการงานกันบ้างนะคะ ทางด้านการงานค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีมีนนั้นจะยังคงโฟกัสไว้กับเรื่องงานต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนนะคะ ท่านจะมีปณิธานในการทำงานสูง มีความมุ่งมั่นถึงความเติบโต ถึงความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน สำหรับท่านที่กำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เรียกว่าอาจจะกำลังคิดใหญ่ทำใหญ่อยู่นั้น ดวงชะตาของท่านก็มีเกณฑ์เติบโตค่ะ ดังนั้นในสิ่งที่ท่านคิด ท่านอยากทำอะไรที่คิดทำคิดใหญ่ทำใหญ่เอาไว้นั้น สิ่งนั้นถ้านำมาหยิบจับนำมาทำนะคะ ก็จะมีความเติบโตเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีค่ะสำหรับท่านที่คิดจะปรับเปลี่ยนงาน โยกย้ายงาน ก็ถือเป็นช่วงโอกาสที่ดีค่ะ ท่านที่ทำกิจกรรมการค้านะคะ ก็สามารถขยับขยายกิจการหรือว่าลงทุนเพิ่มเติมในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ ได้เลยค่ะ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีเช่นกันค่ะ ท่านที่ทำการค้าเนี่ย ถือว่าท่านเป็นช่วงเวลาที่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ธุรกิจนั้นก็เติบโตเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี สำหรับท่านที่รองาน ก็มีโอกาสได้งานทำค่ะ โดยเฉพาะในช่วง ครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนพฤศจิกายนนี้โดยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวพฤหัสบดีอันเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนนะคะแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมีนอีกด้วย จะเดินจรเป็นสิบเอ็ดกับดวงชะตาค่ะท่านหลวงวิสารดรุณกรนั้นก็ได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเป็นสิบเอ็ดจะฟุ้งเฟื่องคนลือเรื่องลาภเหลือหลายจึงส่งผลให้ชาวราศีมีนนั้นจะเป็นที่รู้จักในวงการการทำงานมากขึ้นค่ะจะมีชื่อเสียงในวงการการทำงานหรือว่าได้รับการยอมรับมากขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้าก็ถือเป็นช่วงที่ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเพิ่มเติมกันเยอะขึ้นนั่นเองถือเป็นช่วงที่บอกปากต่อปากนะคะทำให้คนรู้จักท่านมากขึ้นหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าโลกยุคนี้ค่ะเป็นกระแสของโลกยุคออนไลน์นะคะ ชาวราศีมีนที่ทำธุรกิจการค้าเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายทางด้านออนไลน์เพิ่มมากขึ้นหรือว่าท่านอาจจะออกหน้ากล้องบ่อยขึ้นหรือว่าออกสื่อบ่อยขึ้นทำให้ ลูกค้าเนี่ยได้รับรู้ถึง ตัวท่านหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเป็นแบรนด์ของตัวท่านเองนะคะได้มีโอกาสรับรู้เพิ่มมากขึ้นเรียกว่ามีชื่อเสียงหรือ ตัวสินค้าและบริการของท่านหรือว่าองค์กรของท่านเนี่ยจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นดังนั้นเมื่อมีคนรู้จักมากขึ้นมีคนอุดหนุนมากขึ้นเงินทองก็ไหลมาเทมานั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของการเงินบ้างนะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังคงถือเป็นช่วงที่เงินมาไวไปไวค่ะ ยังเป็นช่วงที่รับมากจ่ายมากค่ะโดย เกณฑ์ในเรื่องของการรับมากจ่ายมากนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนนะคะโดยรายรับในฝั่งขาเข้านั้นยังคงเข้าอย่างต่อเนื่องค่ะเนื่องจากดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมีนนะคะยังคงเดินจรทับดวงชะตาโดยเดินจรทับดวงชะตามาตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ก็เปรียบเสมือนเป็นช่วงเงินทับตัวนะคะหมายถึงชาวราศีมีนนั้นก็มีช่องทางแล้วก็มีโอกาสในการที่จะรับรายได้เพิ่มเช่น อาจจะมีเงิน โอ ที เพิ่มเติมขึ้นมามีเงินโบนัสมีเงินทิปหรือว่าเงินที่ได้จากผลประโยชน์อื่นๆนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะหมายถึงเงินแชร์เงินสะสมเงินตกเบิกหรือว่าเงินที่ครบรอบเช่นเงินประกันชีวิตอย่างเงี้ยค่ะถึงเวลาที่ได้ระยะเวลาในการที่เขาจะครบรอบจ่ายเงินให้กับท่านเนี่ยก็จะทำให้ท่านได้รับเงินตรงส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมา ทำให้ชาวราศีมีนนั้นจะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีค่ะ อีกทั้งในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดาวประจำตัวของชาวราศีมีนนั้นก็เดินจรในเรือนลาภะค่ะส่งผลให้ตัวท่านนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภนะคะจะหยิบจับทำอะไรก็ได้เงินค่ะถือเป็นช่วงที่มีโชคลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆเลยทีเดียวค่ะ และเนื่องจากดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวการเงินของชาวราศีมีนนะคะเดินจรพักองศาต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนจึงส่งผลให้รายจ่ายนั้นมีมากเป็นเงาตามตัวค่ะ และจะเป็นเช่นนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีเลยนะคะก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้นมีความระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายสักหน่อย ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะรายจ่ายของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะมักเป็นในเรื่องของการซื้อทรัพย์ขนาดใหญ่ค่ะหรืออาจจะเป็นไปเพื่อการลงทุนหรือว่าการขยับขยายกิจการค่ะ ขอเพียงชาวราศีมีนนั้นบริหารรายรับและรายจ่ายให้ดีๆท่านก็จะมีเงินให้ใช้จ่ายอย่างเหลือเฟืออย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของความรักบ้างนะคะในเรื่องรักรักใคร่ๆสำหรับคนโสดค่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะมีเสน่ห์แพรวๆเป็นพิเศษค่ะมีดวงดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะแต่กลับไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักนักค่ะ เนื่องมาจากว่าคนที่ท่านถูกตาต้องใจเป็นพิเศษเนี่ยเขาจะเล่นตัวค่ะ ส่วนคนที่เข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาหยอดเข้ามาขายขนมจีบท่านเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะตรงสเปคของท่านสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่เอ่อเสน่ห์แพรวๆค่ะเรียกว่าเปล่งแสงดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมากๆแต่คนที่เข้ามามันจะเป็นลักษณะผิดฝาผิดตัวนะคะคนที่ชอบเนี่ยไม่ได้ส่วนคนที่เข้ามาพัวพันหรือว่าเข้ามาพูดมาคุยเนี่ยก็ท่านก็ไม่ถูกสเปคอีกแล้วค่ะ ทางด้านคนมีคู่บ้างนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยสำหรับคนมีคู่ท่านจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยลงล็อกลงตัวกันสักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะมีเหตุแห่งการโต้เถียงขัดแย้งกันที่อาจจะพูด ไม่ถูกหูหรือว่าทำอะไรไม่ถูกตาค่ะเรียกว่าเป็นปัญหาลิ้นกับฟันกันตลอดเลยนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกและสำหรับบางท่านเนี่ยคนรักคู่ครองของท่านอาจมีเหตุให้ต้องพลัดพรากห่างไกลจากท่านชั่วคราวค่ะ ซึ่งก็อาจจะเป็นการพลัดพรากกันเพราะว่าในเรื่องของหน้าที่การงานก็เป็นได้ค่ะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะท่านและคนรักคู่ครองนั้นจะมีความเข้าอกเข้าใจพูดคุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้นแต่ก็จะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดต่อกันนะคะเรียกว่า พูดคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นก็จริงแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสอยู่พูดคุยเพื่อเอาอกเอาใจกันสักเท่าไหร่เนื่องมาจากว่าต่างคนต่างโฟกัสไว้กับเรื่องงานหรืออาจจะมีภาระหน้าที่ให้ต้องรับผิดชอบสูงมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ หรืออาจจะหมายถึง ตัวท่านเองหรือว่าคนรักคู่ครองเนี่ยต้องไปศึกษาดูงานหรือว่าเข้าร่วมสัมมนาในต่างจังหวัดก็อีกเช่นเดียวกันค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นก็มีเหตุในการที่จะต้องพลัดพรากห่างไกลสำหรับบางคู่นะคะอาจจะต้องมีเหตุในการพลัดพรากห่างไกลจากคนรักคู่ครองเนื่องมาจากต้องไปศึกษาดูงานต้องไปอบรมสัมมนาเป็นต้นค่ะ ในเรื่องของสุขภาพพลานามัยนะคะ ดาวพระอังคารนั้นเดินจรทับดวงชะตาของท่าน โดยเดินจรในลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ และอยู่ยาวๆไปจนถึงช่วงปลายปี โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ซึ่งดาวพระอังคารในตำแหน่งนี้ เราถือว่าเป็นคาดลัคนากับชาวราศีมีนค่ะ โดยเฉพาะเมื่อนับอายุจรตามหลักมหาทักษาแล้ว ดาวพระอังคารนั้นตกภูมิกาลกินีนะคะ ท่านจะมีโอกาสเจ็บป่วยค่ะ หรือว่าอาจจะมีเหตุแห่งอุบัติเหตุทำให้เกิดเลือดตกยางออก หรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวขึ้นได้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้นระมัดระวังรักษาสุขภาพสักหน่อยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานเสี่ยงอันตราย เช่น ต้องปีนป่ายบนที่สูงนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรกล หรือว่าอุปกรณ์ที่มันมีความแหลมคม หรือว่ามีความร้อน รวมไปจนถึงท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ ก็ขอให้มีความระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งในประเด็นนี้ค่ะ ขอให้ชาวราศีมีนนั้นอย่าได้ตกอกตกใจมากจนเกินไปนะคะ เพราะการทำนายดวงนั้นถือเป็นแนวโน้มค่ะ ท่านฟังดวงแล้วก็ไม่ควรนำไปกังวลใจมากจนเกินเหตุนะคะ แต่ก็ควรรับคำทำนายไว้เพื่อเตือนสติให้มีความระมัดระวังรอบคอบมากขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านที่กังวลใจนะคะ อาจารย์กบขอฝากพระคาถาแคล้วคลาดเอาไว้ให้ใช้กันสักหนึ่งบทค่ะ คาถานั้นมีอยู่ว่า พุทโธระเบิดเปิดทาง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ พุทโธระเบิดเปิดทาง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ พุทโธระเบิดเปิดทาง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ให้ภาวนาสักสามจบ ก่อนที่ท่านจะก้าวขาออกจากบ้าน หรือว่าก่อนที่ท่านจะสตาร์ทรถนะคะ ก็จะช่วยให้ท่านนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงได้ค่ะ ก็เป็นคาถาที่อาจารย์กบก็ได้รับมาจากครูบาอาจารย์นะคะ และโดยปกติอาจารย์กบก็จะภาวนาก่อนที่จะก้าวขาออกจากบ้าน หรือว่าภาวนาก่อนที่จะสตาร์ทรถอยู่เป็นประจำค่ะ ก็นำมาแชร์เพื่อให้ชาวราศีมีนนั้นได้นำไปใช้เพื่อให้คลายความกังวลใจกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะ ทางด้านโชคลาภนั้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้น มีตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะหยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสเป็นเงินเป็นทองค่ะ มีโอกาสได้โชคลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆอีกด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการเสี่ยงโชคค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ ให้ถือเอาเคล็ดถามเลขเด็ดจากคุณพ่อค่ะ ถ้าท่านมีคุณพ่อนะคะ ก็ให้ถามเอาเคล็ดเลขเด็ดจากคุณพ่อได้เลย และหากท่านใดที่ไม่มีคุณพ่อให้ถามแล้วนะคะ ก็ให้ถามเอาเคล็ดเลขเด็ด จากชายสูงวัยที่ท่านเคารพนับถือก็ได้เช่นกันค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคลุ้นลาภกันนะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีมีนนั้นโชคดีมีความสุขค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยกันน้อยๆ ได้เงินกันมากๆ ซื้อหวยก็ถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกลอตเตอรี่ รวยกันแน่นๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์กบแบบละเอียด สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ